สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิปข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ แบบอ่านตามลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นั่นเองนะคะ คุณจะดูของตัวเองหรือดูของเขาก็ได้นะคะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันตรงกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยลองดูได้นะคะ เริ่มกันเหมือนเดิมเลยที่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มังกรนะคะ มังกรสิ่งที่คนในใจคุณเขาคนนั้นอยากที่จะบอกคุณนะคะ คืออะไรข้อความอะไรนะคะ ที่เขาอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณในวันนี้ เขาอยากบอกว่าคุณน่ะอยู่ในใจเขาตลอดนะ คือมันไม่มีช่วงเวลาไหนเลยที่เขาไม่นึกถึงไม่คิดถึงหน้าคุณน่ะ คุณแบบ pop up ขึ้นมาตลอดเลย เวลาที่จิตใจเขาว่าง เวลาที่เขาไม่ได้ทำอะไร หรือแม้กระทั่งเวลาที่เขายุ่งอ่ะ เขานึกถึงคุณตลอดอะไรเงี้ย แสดงว่าคุณเองก็คิดถึงเขาเหมือนกันนะเนี่ย อืมเขาอยากบอกว่ามันต้องมีคนไม่ชอบแน่ๆเลย ถ้าคุณกับเขาอ่ะจะคบกัน เช่น เพื่อนร่วมงาน เพื่อนสนิทคุณกับเขา พ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ย ต้องมีคนไม่ชอบแน่ๆเลย ถ้าเกิดเขากับคุณจะคบหากัน อืม เขายังอยากบอกคุณอยู่ว่าเขาอ่ะยังมีนิสัยอีกเยอะแยะเลยนะ ที่เขาต้องเรียนรู้ มีบทเรียนชีวิตที่เขาต้องรู้ มีนิสัยที่ต้องแก้ อะไรเงี้ย มีอีกหลายอย่างเลยที่เขาจะต้องปรับ แล้วก็แก้เพื่อที่จะแบบทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ toxic แล้วมันก็ไปรอดระหว่างคุณกับเขา สำหรับคุณน่ะ ไม่ใช่สิ สำหรับเขานะคะ สำหรับเขาอ่ะ คุณคือที่สุด คุณคือโลกทั้งใบของเขา นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกในวันนี้นะคะ <laughs> มันสั้นไปไหมอ่ะ ถูกปะ มันก็ไม่สั้นไปนะ เคก็อ่านเหมือนทุกทีนะ เออไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่อยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กุมนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะ คนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกคุณในวันนี้คะ เขาอยากบอกคุณว่า I love you เขารักคุณนะ เขารู้สึกว่ามันแบบมันอ้างว้าง มันโดดเดี่ยว เดียวดาย มันเหงามากเลยกับแบบชีวิตที่มันไม่มีคุณอะไรเงี้ย อืมมันโดดเดี่ยวมากในชีวิตของเขา ถ้าเกิดว่าชีวิตเขาไม่มีคุณ เออ เขารู้สึกถึงคุณตลอดเวลาเลยนะ แบบต่อให้ไม่ได้เจอหน้ากันน่ะ ก็ยังรู้สึกว่าเหมือนคุณอยู่ใกล้ๆ เหมือนคุณอยู่ข้างๆ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็เขารู้สึกว่ามันเป็นเขาคนเดียวอ่ะ ที่ยังคิดถึงยังนึกถึงคุณอยู่ ยังแบบฝันลมๆแล้งๆว่าเรื่องของเราจะเป็นไปได้อะไรเงี้ย เขารู้สึกว่ามันเป็นความคิดถึงความรักจากเขาเพียงฝ่ายเดียว คุณไม่ได้คิดไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันกับเขา อะไรประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกในวันนี้นะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนนะคะ มีนเนาะ คนในใจคุณนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณในวันนี้คะ เขาอยากบอกคุณว่า ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ เขาพยายามคิดว่ามันเป็นแค่ ความต้องการทางร่างกายอะไรเงี้ย ไม่ใช่ความรัก เขาพยายามคิดแบบนั้นนะคะ เขาพยายามที่จะคิดอย่างนั้นอยู่นะคะ แล้วก็ เขาพยายามบอกตัวเองตลอดเลยว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขามันเป็นไปไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่จริง เป็นไปไม่ได้หรอก เขาไม่ได้รักคุณ เขาไม่ได้รักคุณ มันเป็นแค่ความหลง ความแบบความต้องการชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดอย่างนั้น แล้วก็ข้อความต่อมา เขาอยากบอกคุณว่า เขารู้สึกว่าเขาให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ ไม่รู้นะว่าคุณต้องการอะไร คุณอาจจะต้องการความรัก ต้องการ relationship ต้องการอะไรอย่างเงี้ย เขาอะรู้สึกว่าเขาให้คุณไม่ได้นะคะ เขาอะแอบส่องคุณบนโซเชียลตลอดเลยนะ แบบ แอบฟังเรื่องของคุณจากคนนั้นคนนี้ แล้วก็แอบส่องคุณบนอินเทอร์เน็ตตลอดเลยนะคะ แบบไม่เคยพลาดเรื่องราวของคุณอะ แอบติดตามชีวิตคุณตลอด อยากรู้เรื่องของคุณเสมอ แล้วท้ายที่สุดอะ ความคิดถึง <laughs> ที่เขามีต่อคุณน่ะ เขาอยากบอกคุณว่าขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ได้ไหม เริ่มใหม่กันอีกครั้งได้ไหม คือก่อนหน้านี้เหมือนเขาไปพูดอะไรด้วยมั้งกับคุณน่ะ ว่าเขาไม่ได้จริงจัง เขาไม่ได้ซีเรียสอะ เรื่องระหว่างคุณกับเขามันอาจจะแค่ one night stand หรือมันอาจจะแค่แบบ friend with benefit หรือนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่าเราเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม restart ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย ขอเริ่มใหม่ได้ไหม อืม ประมาณนั้นน่ะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณ คุณก็ไปตอบเขาแล้วกันว่า เริ่มใหม่ได้หรือเปล่า <laughs> เออ โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่อยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมษนะคะ เมษ คนในใจคุณตอนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกคุณคะ เขาอยากบอกคุณว่าการอยู่ไกลกันนะมันทำให้เขาทรมานนะ อยากอยู่ใกล้นะคะ อยากอยู่ใกล้ อยากเจอ อยากให้ long distance เนี่ย มันกลายมาเป็นแบบ คนที่อยู่ใกล้ๆกันน่ะ คนที่อยู่ไกลอยากขยับเข้ามาอยู่ใกล้ๆนะคะ เนี่ย เพราะว่าเขารู้สึกว่าเวลาที่มีปัญหาอะไร เวลาที่ รักกันก็อยากอยู่ใกล้ เวลาไม่เข้าใจทะเลาะกันก็อยากอยู่ใกล้ๆ เพราะอะไร จะได้คุยแบบได้ยินเสียง ได้เห็นหน้า ได้สบตา ได้จับมือ อย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขารู้สึกว่าไอ้การที่อยู่ไกลกันนะมันทำให้คุณกับเขาอะ ทะเลาะกัน ไม่ไว้ใจกัน แล้วก็มันเหมือนกับ มันสร้างปัญหา มันเกิดปัญหาได้ง่ายอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม เขาอยากบอกคุณว่าอะไรคะในวันนี้ เขารู้สึกว่า หลายๆครั้งอะ เอะเพราะ เพราะสถานการณ์ แล้วก็เพราะ ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาที่มันเกิดซ้ำๆอะค่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าทั้งอยากอยู่ต่อและทั้งอยากเลิก อืม อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอก แล้วก็ เขาก็อยากบอกอีกว่าเขาขอโทษ มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ คือเวลาคนทะเลาะกันอะมันจะอยากแบบ งั้นก็เลิกกันไปเลย อะไรประมาณเนี้ย เขาอยากบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะพูดอย่างนั้น เขาขอโทษ อืม นะคะ ประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดกับคุณในวันนี้นะคะ ไปต่อนะจ๊ะ คนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภนะคะ พฤษภ พฤษภ คนในใจคุณเขาอยากบอกคุณว่าอะไรในวันนี้ เขาอยากบอกคุณว่าเขายังไม่พร้อม ไม่พร้อมในที่นี้อาจจะหมายถึงไม่พร้อมได้หลายๆอย่าง ไม่พร้อมที่จะมีความรัก ไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่ ไม่พร้อมคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไปได้หมด เขายังไม่พร้อมนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขารู้นะ ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันมี เอ่อ เส้นใยสายใยบางอย่าง แล้วเขาก็เหมือนกับเขามองว่าคุณกับเขาเป็น Soulmate กันน่ะ เป็นเนื้อคู่กัน แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อม แล้วเขาไม่คิดด้วยว่าเขาจะเจอคุณ เหมือนเจอโดยที่เขายังไม่พร้อมอ่ะ แล้วก็อยู่ดีก็เจอประมาณเนี้ย ดังนั้นนะ เขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าเขารู้ว่าระหว่างคุณกับเขามันมีสายใยพิเศษบางอย่าง มันมี connection บางอย่างที่รู้สึกพิเศษกว่าคนอื่นๆที่ผ่านมา เออ เขายังอยากบอกคุณอีกว่า คุณเป็นคนที่เซ็กซี่ sensual แล้วก็เป็นคนที่ตรงใจเขาทุกอย่างเลย ในเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาอะไร คุณตรงสเปคเขามากๆ แล้วก็ อ่า Soulmate ตอนนี้ค่ะ ออกมาบอกว่าทางนิสัยด้วย คือคุณเป็นบุคคลที่เหมือนพระเจ้าสร้างมาเพื่อเขาเลย สร้างมาเพื่อให้เขาโดยเฉพาะเลยอะไรประมาณเนี้ย ดังนั้นนะเขาแอบจินตนาการแอบนึกถึงคุณอะไรเงี้ย คิดถึงคุณตลอดประมาณเนี้ยค่ะ นี่สิ่งที่เขาอยากบอกเนาะ <laughs> There is a third party ก็คือ เขาอยากบอกคุณว่ามันมีปัจจัยที่สามนะ ในความสัมพันธ์นี้ ปัจจัยที่สามอาจจะหมายถึงอะไรก็ได้ อย่างที่เค้กบอกเนี่ย ในคำว่า I'm not ready เนี่ย มัน มัน แล้วก็คำเนี้ยค่ะ third party เนี่ย มันเป็นปัจจัยที่สามอะ อะไรก็ได้ ครอบครัว ศาสนา เชื้อชาติ ระยะทาง มีคนใดคนหนึ่งมีแฟน อย่างเงี้ย ก็ได้ คือมันเป็นไปได้หมด ดังนั้นน่ะ เขาอะอยากบอกคุณว่า ถึงแม้ตอนนี้ระหว่างคุณกับเขามันจะทำอะไรมากไม่ได้อะแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้นะว่าความสัมพันธ์นี้มันพิเศษแค่ไหน แล้วก็มันไม่หมายความ มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ชอบคุณ เขาชอบคุณมาก ชอบมาก หลงมาก แล้วเอาจริงๆก็น่าจะรักแหละ แบบเป็นการรักโดยไม่ตั้งใจอะ ตกหลุมรักอะ อืม ถ้า Soulmate ขึ้นมาแบบเนี้ยนะคะ โอเค เหมือนไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจว่าจะตกหลุมรักคุณอะ แต่ดันรัก <laughs> โอเค ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มิถุนนะคะ นะคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกเอ่ยในวันนี้ เขาอยากบอกคุณว่าเขาต้องการเวลา ขอเวลาให้เขาหน่อย เคไม่รู้ว่าขอเวลาไปทำไม แต่ว่าเขาต้องการเวลาจากคุณนะ ให้เวลาเขาหน่อย อย่าเร่ง อย่ารีบ นะคะ เขาอยากบอกอีกว่าเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาต้องการอะไรกันแน่ เขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ หรือตัวเขาเองอ่ะต้องการอะไรในชีวิตนะคะ เขายังอยากบอกอีกว่า หรือว่าเนี่ย มันจะเป็นจุดจบระหว่างเรื่องของคุณกับเขา เขายังไม่รู้เลยแล้วเขาก็ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจด้วยว่าอันเนี้ยคือเลิกกันแล้วหรือยัง เลิกคุยแล้วหรือยัง หรืออะไร คือเขายังไม่แน่ใจเหมือนกัน อยู่ในช่วงเหมือนกับตั้งคำถามสับสน ก็เลยต้องการเวลา เนี่ย เขารู้สึกว่าไอ้ที่เขาต้องการเวลาแล้วเขาหายไป เงียบไป หรือแบบขอหยุดความสัมพันธ์ ขอพอส ขอเลิกอะไรเงี้ย นั่นเป็นเพราะว่าตัวเขาว่ามันมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิต แล้วมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแล้วควบคุมไม่ได้ เป็นอะไรที่เกิดขึ้นแล้วมันทำให้เขาเหนื่อย เหมือนคนอึดอัด หายใจไม่ออก หรือเหมือนคนที่วิ่งเร็วจนเกินไปอะค่ะ เราต้องหยุดหายใจอะ อืม พูดก็ยังไม่ได้อะไรเงี้ย จะดื่มน้ำเลยก็ยังไม่ได้ ดังนั้นนะมันเหมือนคนที่อึดอัดมากๆเหนื่อยมากๆ แล้วเจออะไรเยอะแยะเลย ดังนั้นเขาก็เลยเหมือนกับอยากบอกคุณว่าเนี่ยขอเวลาหน่อยแล้วกัน ยังไม่รู้หรอกว่ามันจบหรือยังเรื่องระหว่างเรา แต่ว่าขอเวลาหน่อยประมาณเนี้ยค่ะ อืม โอเค ไปต่อนะ ไปต่อกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กรกฎนะคะ กรกฎคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอก คนคนนั้นเขามีอะไรอยากจะบอกคุณคะ เขาอยากบอกคุณว่ากับคุณน่ะ เขาเห็นอนาคตนะ เขาเห็นการแต่งงาน การมีครอบครัว การที่แบบ เฮ้ย เราอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าอะไรอย่างเงี้ย I wanna grow old with you เออ อะไรอย่างนั้นน่ะ เออ เขาคิดถึงคุณ แล้วก็มีการแบบนึกย้อนไปยิ้มไปอะไรอย่างเงี้ย นึกย้อนไปถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยอยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ยิ้มแฮปปี้มีความสุข เขายังอยากบอกคุณอีกว่า เขาไม่ลืมเรื่องระหว่างคุณกับเขานะ แล้วก็เรื่องของคุณกับเขามันยังไม่จบนะ มันยังมีภาคต่อ เขาบอกคุณอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เขายังอยากบอกอีกว่า เขารู้สึกเหมือนสิ่งที่เขาทำลงไปในอดีตอะ มัน มันคือการทำลายอนาคตในความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ย อืม แต่คือเอาจริงๆนะ เคขออธิบายหน่อยนิดนึง เมื่อกี้ที่หยิบไพ่ออกมา ไพ่ใบนี้มันกลับหัวงี้ใช่ไหม เครู้สึกว่าอันเนี้ยคือเขาอะสคิป คือสถานการณ์ตอนเนี้ยค่ะ อันเนี้ยมันยังไม่เกิดขึ้นสำหรับกรกฎเนี่ยนะ ที่เครู้สึกอะ แต่หลังจากเนี้ยไม่นานอาจจะสี่วันสี่สัปดาห์สี่เดือนเขาจะรู้สึก เขาจะรู้สึกคิดถึงคุณคิดถึงไม่พอพอคิดถึงแล้ว เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยจริงๆคบคุณอะมันก็น่าจะดีนะแล้วเอ้ยเห็นอนาคตร่วมกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็เขาจะนึกถึงย้อนไปถึงไอ้เนี่ย นึกย้อนไปถึง โมเมนต์ดีๆและโมเมนต์ไม่ดีที่เขาทำลงไปไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำอะไรเงี้ยค่ะเออ มากไปกว่านั้นอันเนี้ย มันไม่น่าจะเป็นข้อความจากเขาในตอนนี้แต่มันเป็นข้อความจากตัวเขาในอนาคต ที่จะบอกคุณว่า ไม่ไม่เรื่องระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันยังไม่จบนะมันยังไม่จบมันยังไม่จบอืม ประมาณนี้นะคะนี่คือสิ่งที่อยากอธิบายว่าเวลาเห็นไพ่อ่ะมันเห็นยังไงมันเห็นเป็นอย่างนี้นะคะโอเคประมาณนี้เนาะ คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า อ่ะสิงห์ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์สิงห์นะคะคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะ เขาอยากบอกคุณว่าคุณทำให้เขาอ่ะอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเก่งขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้นนะอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณเลยอะไรเงี้ย แล้วก็บางสิ่งบางอย่างอ่ะที่เขาทำไม่ดีหรือพูดไม่ดีหรือแบบ ใช้อารมณ์อะค่ะเออ เขาอะรู้สึกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะเขาอยากจะแก้ไขทุกอย่าง จะไม่พูดอย่างนั้นจะไม่ทำอย่างนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขายังอยากบอกคุณอีกว่ามันมีปัจจัยที่สามอะที่เป็นตัวบุคคลอะทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องหยุดชะงักหรือ ทำให้เราต้องมีปัญหากันอะไรเงี้ยนี่สิ่งที่เขาอยากบอกปัจจัยที่สามนั่นแหละจะหมายถึง คนที่สามจริงๆบุคคลที่สามมือที่สามเลยหรือเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยคนใกล้ตัวพ่อแม่พี่น้องอย่างเงี้ยค่ะเออที่ทำให้ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหา แล้วก็ เขายังอยากบอกคุณอีกว่าคุณน่ะคู่ควรที่จะได้เจอคนที่ดีกว่าเขานะ คนที่ ดีกว่าเขามากๆอะไรเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะการได้เจอคุณได้คบกับคุณได้รักคุณอะไรเงี้ย มันทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นทำให้เขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยมันเหมือนกับเขาเห็นแล้วว่า คุณน่ะเหมาะสมกับคนที่ดีกว่าเขา อืมประมาณเนี้ยค่ะเออนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ ว้ายดวง โอเคไปต่อนะคะกับเพื่อนๆลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กันนะคะคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกคุณคะ เขาอยากบอกว่า เขากลัว กลัวการตอบตกลงที่จะอยู่กับอะไรแบบ นานๆ long term พอแปลเป็นภาษาไทยแล้วมันตลกเนาะเขากลัว commitment กลัวการตกลงเป็นแฟนกลัวการมีเจ้าเข้าเจ้าของกลัวการที่แบบเวลาไปไหนมาไหนต้องรายงานคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเขากลัวนะคะ เขาอยากบอกคุณอีกว่าโอ้ Twinflame เขารู้สึกว่าคุณกับเขามีนิสัยที่ แตกต่างกันมากแต่คล้ายกันมาก แตกต่างแต่เหมือนกันนะเออแล้วเขารู้สึกว่าบางอย่างอะ เขาเหมือนเห็นตัวเองในตัวคุณอะ อืม มองหน้าแล้วรู้ใจอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ เขายังอยากบอกคุณว่าเขาคิดว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นเนื้อคู่กัน แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ เขาอยากบอกคุณอีกว่า พรหมลิขิตอ่ะ มันทำให้คุณกับเขาเจอกัน แล้วก็แยกคุณกับเขาออกจากกัน เพราะมันอาจจะมีบทเรียนชีวิตที่ต้องเรียนรู้ เพราะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แต่เขารู้สึกว่าการเจอกันไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะ เออ ที่คุณกับเขาต้องเจอกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เขาอยากบอกคุณอีกว่า อดทนกับเขาหน่อยนะ อดทนกับความเป็นเขาแบบนี้หน่อย เหมือนรอหน่อย อดทนหน่อยอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาอาจจะกลัว การที่ต้องคอมมิต หรือการตอบตกลงแต่งงาน หรือกลัวการที่ต้องอยู่กับคุณอะไรเงี้ย แต่เขารู้นะว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันพิเศษ มันถูกกำหนดมาเป็นพรหมลิขิตอะค่ะ ดังนั้นน่ะ ให้เวลาเขาหน่อย อดทนกับเขาหน่อยนะ อะไรเงี้ย นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ตุลนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ตุล กรึ๊บ คนในใจคุณเขาอยากบอกคุณว่า คุณเป็นคนเดียวที่เขารัก เสมอมาและตลอดไป You are the love of my life อืม เป็นคนเดียวที่รัก แล้วก็เป็นแบบ คนสุดท้ายของชีวิตอะ อยากรักให้เป็นคนสุดท้ายเลยอะ เออ ประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ เขาอะเหมือน ไม่เป็นตัวของตัวเองเวลาที่ เขาอยู่กับคุณหรืออยู่ต่อหน้าคุณอะไรเงี้ย มัน มัน มันเป็นไปเองอะ คือ คือมันเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ กลัวคุณไม่ชอบ กลัวคุณไม่รัก อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ เขาอยากจะเป็นคนที่ดูดีดูเพอร์เฟกต์ในสายตาคุณ อืม ประมาณนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขามีความไม่มั่นใจในเรื่องของ เหมือนความไม่มั่นใจในเชิงของความไม่มั่นคงในเรื่องของการเงิน อะไรอย่างเงี้ย กลัวว่า เขาจะหาเงินได้น้อยกว่าคุณ กลัวว่ามันจะแบบ เป็นปัญหาหรือเปล่าในอนาคตนู่นนี่นั่น อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม ถ้าเกิดเขาหาเงินได้น้อย น้อยกว่าคุณ หรือว่าเปย์คุณไม่ได้อะไรเงี้ย คุณ คุณจะโอเคไหม หรือว่าคุณจะแบบรังเกียจเขาไหม อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เออ สองใบนี้คู่กันน่ะ มันอาจจะหมายถึง เวลาอยู่ต่อหน้าคุณหรือต่อหน้าใครอะไรเงี้ย เขาอาจจะทำ ทำเป็นเหมือนกับ เขาสามารถมีตังค์ใช้จ่ายได้อะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วว่า ตังค์นั้นน่ะ มันก็อาจจะเป็นตังค์เก็บหรือเป็นตังค์ที่ บัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ย เป็นตังค์ที่ ที่ก็หมุนใช้อยู่ทุกเดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นไปได้ เป็นไปได้ แล้วก็ เขาอยากบอกคุณอีกว่า เขาวางแผนนะ แล้วก็แอบคิดในใจตลอดเลยว่า เออ จะทักมาหาคุณ ทักมาคุยด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ เขายังคิดถึงคุณตลอด อืม นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกในวันนี้นะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พิจิกนะคะ พิจิกคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกคุณคะในวันนี้ เขาอยากบอกคุณว่า เขามีความลับที่เขาบอกคุณไม่ได้นะ เขามีเรื่องราวที่ ที่บอกไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย เป็นสิ่งที่เขาเก็บไว้ เป็นความลับ เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้คุณรู้ด้วยนะคะ อืม แล้วมาบอกคุณทำไมวะ ในตอนนี้คือมาบอกทำไมอะไรประมาณนี้ เขายังอยากบอกคุณอีกว่า คุณเป็นนางในฝัน เป็นนายในฝันของเขานะ เป็นคนที่เพอร์เฟกต์แล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆนะคะ แล้วก็ เขามีนิสัยบางอย่าง ที่แบบ เขาเป็นคนชอบวิ่งตาม ไม่ชอบให้ใครมา วิ่งตามเขาอะไรเงี้ย เป็นพวก chaser นะคะ ดังนั้น เขาอยากให้คุณรู้ไว้ว่าการที่เขาชอบคุณหลงคุณมากขนาดนี้ มันเป็นเพราะว่าคุณเป็นตัวของตัวเอง มีจุดยืนของตัวเอง แล้วก็ไม่วิ่งตามเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขาอยากบอกคุณอีกว่าถ้าเขาไปเคลียร์เรื่อง secret deception อะไรเนี่ยของเขาแล้วอะ เขาจะหาทางกลับมาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยืดยาว มันเป็น long term แต่ตอนนี้เขาทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอกเนาะ นี่ไปต่อนะคะ ไปต่อกับเพื่อนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธนูนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธนูนะคะ ก็คนในใจคุณเขาอยากบอกคุณว่า เขารู้สึกแย่มากเลยกับสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำลงไป แล้วก็มันทำให้คุณเจ็บปวด นะคะ คือรู้สึกแย่มากอะไรเงี้ยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่เขาทำลงไป แล้วเขาก็รู้สึกว่า เวลาเขาอยู่ใกล้คุณนะมันแบบมันทำให้เขารู้สึกเหมือน ตัวเองบกพร่องตัวเองไม่ดีพอตัวเอง ด้อยกว่าอะไรประมาณนี้เวลาอยู่ใกล้คุณมันก็เลยเหมือนกับรู้สึกไม่เท่าเทียมรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็เลยอาจจะแสดงออกมาในเชิงที่หึงหวงหรือว่าพูดจาอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่ทั้งที่จริงๆคุณไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรประมาณนี้ แล้วก็ มีอีกหลายๆเรื่องเลยนะที่เขาอยากจะบอกอยากจะเล่าให้คุณฟังแต่ว่ามันเหมือนกับ สถานการณ์เอ่ยอะไรเอ่ยมันทำให้เขา พูดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เขาอยากบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณนะ ไม่เคยลืม แล้วก็คิดถึงตลอด โดยเฉพาะถ้าคุณกับเขาเคยคุยกันแบบ late night อะ late night talk อะ แบบคุยกันตอนกลางคืนก่อนนอนหรืออะไรเงี้ย เขาคิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้นมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนเขารู้สึกแย่รู้สึกผิดกับการที่เขาทำให้คุณเจ็บมากๆนะคะ ก็เหมือนอยากขอโทษด้วยอะไรเงี้ย แต่มันไม่มีคำขอโทษออกมาจากจากการ์ด แต่ว่าสิ่งที่เขารู้สึกอะ มันคือเขาเสียใจแล้วเขาก็ขอโทษอะไรประมาณเนี้ยนะคะ โอเค ก็ครบถ้วน ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ